สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ วันนี้เรามาต่อคลิปกันนะคะสำหรับคลิปวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นไพ่ The Star นะคะ แล้วก็เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะ ก็จะเป็นชุดอีกาทาลอตหรือคราวทาลอตนะคะ ส่วนเอ่อต้องบอกว่าสำนักพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นสำนักพิมพ์ ยู เอส Game นะคะ ก็บางคนก็แบบเคยเห็นแล้วล่ะ เพราะมันออกมาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็สวยงามดี เดี๋ยวนี้ เอ่อ ยู เอส Game เนี่ย ในมุมของพี่นะ เดี๋ยวนี้ผลิตไพ่แบบค่อนข้างจะลื่น ไม่ ไม่ ไม่สากมือเหมือนสมัยก่อน ต้องบอกอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันนะคะ เอ่อ สำหรับการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีกับการได้ไพ่ The Star เนี่ย ไพ่ The Star นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดก็แล้วแต่ยังไม่ได้ลาออกจากงาน แต่คิดว่าตัวเองจะหางานนะคะ การได้ไพ่ The Star เป็นการบ่งบอกว่า เอ่อ มีสิทธิ์ตกงานได้ แล้วก็ตกงานได้นานด้วยนะคะ คือโดยตัว The Star เนี่ย จากประสบการณ์ที่พี่เคยดูดวงมานะคะ ลูกค้าที่ได้ The Star เนี่ย เอ่อ ลาออกจากงานมาเพื่อมาหางาน กลับกลายเป็นว่าตกงานยาวนานมากนะคะ ตกงานยาวถึง สาม ปี คือถามว่ามีอย่างนี้คนเดียวหรือเปล่า ไม่ได้มีคนเดียวนะคะ มีหลายคน ดังนั้นถ้าเกิดน้องๆมองว่าไพ่ The Star มันดูไม่มีอะไร มันไม่น่ากลัว สำหรับในการตกงานถือว่าเป็นไพ่น่ากลัวนะคะ ดังนั้นนะคะ ท่านใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคิดว่า เฮ้ย ฉันงานหนัก ฉันอยากจะลาออกจากงานมาเพื่อมาหางาน อันนี้จะเป็นความผิดพลาดอย่างมากนะคะ อย่าลาออกจากงานมาเพื่อมาหางาน ให้หางานไปเรื่อยๆ จนได้งานก่อนนะคะ แล้วค่อยลาออกไปบริษัทใหม่ อย่าลาออกมาเพื่อมาหางาน คุณจะตกงานนานมากนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่า เอ่อ เรายังไม่ได้ลาออกละ อีทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ จะได้งานแบบไหนดี คือต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ The Star เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับบ้าน ดังนั้นนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างบ้าน อุปกรณ์อะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับของใช้ในบ้าน แต่ต้องแบบอย่าไปนึกถึงถ้วยชามรามไหนะคะ ต้องนึกเป็นลักษณะตรงที่แบบอิฐ หิน ปูน ทราย เหล็กเส้น ก๊อกน้ำ คือของอะไรที่มันแบบเป็นเหมือนฮาร์ดแวร์ หรือมันเป็นพื้นฐานที่เราต้องใช้ติดตั้งในตัวบ้าน ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะถือว่าได้อยู่นะคะ ก็ไปสมัครงานที่เป็นบริษัทที่เขาก่อสร้างก็ได้นะคะ เป็นบริษัทที่เขาก่อสร้างบ้าน ก่อสร้าง เอ่อ ก่อสร้างคอนโดนะคะ เอ่อ บริษัทพวก Real Estate ต่างๆ นั่นเองนะคะ หรือเป็นบริษัทที่ขายอุปกรณ์การก่อสร้างก็ได้ แต่ถ้าเกิดในบางคนบอกพี่หนูลาออกมาแล้ว ถ้าลาออกมาแล้วนะคะ เอ่อ ให้ดูเลยค่ะว่าตัวเองมีความชำนาญอะไร เอาความชำนาญของตัวเองนะคะ ใช้ในการหางานทำงานก่อนนะคะ เอ่อ โดยใช้บ้านเนี่ยเป็นสำนักงานหรือ เอ่อ ใช้บ้านเป็นร้านค้า ใช้บ้านเป็น เอ่อ ที่พบปะเจอเจอลูกค้าที่จะคุยงานกัน หรือขายของหน้าบ้านก็ได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือไพ่มันแปลได้ว่าเพื่อนด้วย ก็คือดังนั้นก็หาดูทำอะไรกับเพื่อนไปก่อนนะคะ ต้องรีบเร่งนิดนึงแล้ว เป็นเพราะว่าได้ไพ่ The Star เนี่ย ไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องตกงาน สาม ปี แต่ period การตกงานมันนานจริงๆ เป็นไพ่น่ากลัวนะคะ สำหรับตัวพี่เองนะคะ เป็นเพราะมันเป็นไพ่ของความหวังอะ มันก็ได้แต่หวังไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ มันจะเป็นไพ่น่ากลัวสำหรับพี่ในเรื่องเกี่ยวกับการตกงาน แต่ถ้าเกิดท่านใด เอ่อ ทำงานอยู่แล้วมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเนี่ย ในลักษณะว่ามีปัญหากับเพื่อนฝูง คือให้ดูนิดนึงว่า เอ่อ เหมือนกับว่าเจอกันทีไรก็ดันไปเจอตอนเราว่างงานทุกทีหรือเปล่า หรือนายดันไปเจอตอนเราแบบเพิ่งเสร็จงานพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ The Star นะคะ อาจจะต้องแบบ อืม บางทีเหมือนเราอาจจะไม่อยากทำงาน เอ่อ ไปช่วยงานคนอื่น เราก็จะต้องแบบทำให้คนอื่นเห็นว่าเราทำงานเสร็จทันช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับคนอื่นแล้วก็กลับบ้าน อันนี้ก็จะแก้ปัญหาได้แบบหนึ่งนะคะ คือเรียกง่ายๆว่าอย่าทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณมีเวลาว่าง คือในบางคนเนี่ยจะเป็นในลักษณะตรงที่แบบทำงานเสร็จเร็ว แล้วก็เอาเวลาว่างไปทำงานส่วนตัว แต่มันกลับกลายเป็นว่ามันเกิดปัญหากันกับเพื่อนร่วมงานได้ คือเขาจะไม่ได้มองว่าเราขยัน แต่เขากำลังมองว่าเฮ้ยทำงานเสร็จเร็วก็ไปกดดันทำให้เขามีปัญหาในเรื่องงานดูเหมือนเขาเป็นคนขี้เกียจ ดังนั้นนะคะ น้องๆท่านใดก็แล้วแต่ถ้าได้ไพ่ The Star มันมองดูเหมือนกับว่าไพ่มันไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม แต่มันมีปัญหาในลักษณะแบบนี้ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องทำในลักษณะตรงที่แบบ เอ่อ ทำตัวสม่ำเสมอกลมกลืนกับเพื่อนๆนิดนึงนะคะ คืออย่าเป็นลักษณะว่าทำให้คนอื่นเห็นว่าเราว่างงาน หรืออย่าทำให้นายเห็นว่าเราทำงานเสร็จเร็ว เราว่างงาน กลับกลายเป็นว่าเขามองว่าทำงานเสร็จเร็วว่างงานใช่ไหม ทำงานชิ้นต่อไป <laughs> มันจะกลายเป็นแบบนั้นนะคะ คือดังนั้นเนี่ยเราก็ทำอะไรให้แบบดูเบสิก เบเบนิดนึง ดูสม-ดูก็เรียกว่าใกล้เคียงกับเพื่อนๆที่ที่ทำงาน มันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ เอ่อ แล้วก็โดยทั่วๆไปการได้ไพ่ The Star เนี่ย เอ่อ มันได้อีกแบบหนึ่งนอกจาก เอ่อ บริษัทที่เกี่ยวกับการก่อสร้างบ้านที่ดินหรือทำธุรกิจกับบ้านแล้วเนี่ย ไปสมัครงานบริษัทที่เขาเป็นในลักษณะการขายผลิตภัณฑ์พวก เอ่อ ดีท็อกก็ได้นะคะ หรือ เอ่อ ขาย เอ่อ เป็น หรือจะไปทำพวกบริษัทที่เขาแบบ เอ่อ ขายเกี่ยวกับ เอ่อ พวก ยาต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ ความหมายของไพ่ The Star ในวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ท่านใดนะคะชอบคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความหมายไพ่เพื่อตรงที่ว่าน้องๆจะได้เรียนออนไลน์ได้นะคะ ในเรื่องของการทราบความหมายเนี่ยก็เอ่อสามารถเอ่อรับชมได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการสอนไพ่นะคะ ทีนี้ในบางคนบอกว่า เออ พี่กระติ๊บเคยบอกว่าจะเอาตำนานเทพมาเปรียบเทียบ เอ่อ แล้วก็แนะนำไกด์ในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ว่าถ้าเกิดได้ไพ่เป็นเทพเจ้านี้พอจะเทียบเคียงยังไงได้บ้างในการอ่านไพ่ ก็เดี๋ยวไว้เอ่อ เคลียร์ๆนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้นะคะว่าแบบ เออ เทียบเคียงในการอ่านไพ่อย่างไร บางคนบอกว่าก็อยากให้เล่าเรื่องเทพเจ้าด้วย คือเล่าเรื่อง เล่าเรื่องเทพเจ้าเนี่ยเล่าได้ แต่ว่าอาจจะต้องท่องนิดนึง เพราะว่าเวลาพี่ อ่านหนังสือพี่ก็อ่านเที่ยวเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าประมวลผลในหัวว่า เออ มันอ่านอย่างนี้ได้ อ่านอย่างนี้ได้ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราเอามาเล่าเรื่องเนี่ย พี่ก็อาจจะต้องท่องจำนิดนึงว่าประวัติของเทพเจ้าองค์นี้เป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ ก็คบกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันกับไพ่ เอ่อ The Moon ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ